บัดนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านายวารี แสงสุวอ สามแปดศูนย์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทาระมโนธานิตาลามิหิจทิสิยาวะชีวังอาหังพุทธังธัมมังจาระสะสรนัง ปูเชมิรัตนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา สมันตาจักรวาเลสุอัตลาคันชัสุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทังจักเคยาเมจรุเปสิคิเลตตะ คิสิขะละตะเตจันทลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตลุวนาคาเนเคหาวตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลสารวิสเมยขะคันธปานาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราจานังสาทโวเมสุรันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนารัตนตยวหัง สัมมาสัมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตังอัญญญยตคุณโยคะ สัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยทาริคันเทเอกังวินาตทิจะเลสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจาจิเลนตะปาตุภูตัง คัมภีรยาวิสยังอติตุสถังวินยูหิปันทิตชเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกสัญจุปนปนียัง เกสันติสุทุวิธิตังคุณกายตายานามิหิเยวชนะตายาสวิสุตัมปิ สมุปสตังมนสิสุสาภาษาทานังปุญญาธิกา นะสัมมะสมุตตนะปุณภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขสรนังคตานังปูชาละเหสุปรมังยปิปุชเนยังนิพพานัสชิกริยายุปริสยทัง สัมมากิเลสมาละโสธานาสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรณคามานิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมมะ รตินสวังคณาเนสุนัมสมานาภูเชมาจาปิสัตตังสุปสันนจิตตา ตถานุปาริยาสถารตาจะ ปุญเญนะสัทธสุกเตนะสุขีภเวมุตเตเชนะตัสสะสถาปิสุวัติโหนตุ โยเจทะธัมมานิวินายัมหิปมานุภูโตโลกุตตระพิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปริสย สยจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริปิโตสุปสาทการโร โยจักขุมาโมหะมลาปกันโถ สามังวพุทโธสุกโตมุตโตมาลสาปัสสาวินิโมตยันโตปะเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง พุทธังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสนาทัญจวินายกันจตันเตชะสาเตชะสยสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัทโธสัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง วิญญาณิโกธรรมะทารสะทาลีสตาวโหสันติกโรติจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิโมหปะทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชะยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปกิเลสเชตาสันโตสัจยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตธรรมวิธิตังกโรติสังฆังวนันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลาทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนะโมตุมะธัมมัสสะสาวาคตสีวะเตริธานะโมนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกติตัสสะตัสสะเวสุตยัสสะปินะโมกาลปะภาเวนะเวหัจจปุชันตุอุปัทวานะโมกาลลักกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเทชวา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะ อรหันเตหิสัสหิจาโลกทัตโตหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัตนายาภิกขุสังกัญจะ อัตโคติตุนาสุทาวาสกายกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอารันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาภวันภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆญายันนูนามยัมปิ เยนะภควาเตนุปะสังคมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยมาติอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภลาวาปุริโสสมัชิตังวา ปาหังภาษาเลยปาสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุรุโทระหุ ปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวัติตวาเอกมันทังอาทังสุเอกมันตังทิทาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิ มหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคัม ธัมมหะอิมังธัมมะสัมมยังทหิตาเยวะอภราชิตาสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิอาภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุ จิตตังอัตโนอุชุขมกังสุสารถิวเนตานิคาเหตวาอิทริยาลคันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสีเขตวะขีลังเขตวะปริคังอิทังขีลังโอหัจจมะเมชา เตจนันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสี เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิปหายมานุสังเทหังปเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตระมายิวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตระมายิวะ เทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิทังสุนาถาสาธุกังมานสีกาโลถาปาสิสมิติเอวังปฏิติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภควาเอตทโวจะ สิโลกัมมานุกสามิ ยัตถภุมมาตถาสิตาเย สิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวาสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุธา วิปัสสนะมานาวิลาภิโยปัญจสเตยตวากาวเนกาปิลเวทเวตโตอมตยิสถาสาวเกสัสเนรเต เทวกายาภิกตาเทวชานาถาภิกขโวเตจะอาตปะมักกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอนุสานาทัสนัง อเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอาสาสตลิงสตังเอเกสหัสนังมนุสานะมัตสุงอเปเกนันตามัตถคุงจิสาสภาพุทธาอหูตัญจะสพังอภิญญายาววะคิตวานาจคุมัตโตมัตยิตถาสาวเกสัสเนรเต เทวกายาภิกันตาเทวชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวายขาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสะหิมวัตตายคานันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตตคิลติสหัสสายคานันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายคานันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานันตาวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตหาสังยคานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคหิโก โสภคาสมิติงวันนังปุริมันจาทิสังราชาทัตรัตโทปสาสติคันธภานาปอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทัมมนามหาภลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกัมมุภิกุณังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อิทัมมานามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนมทัมมนาภิกัมมุภิกุณังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตราจาทิสังราชากุวิโลตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทามานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตรัตโถปรักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรูปโคคุวิโลคุวิโลอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาตถลมนาทางสุวรรณเนกปิลวัฏเว เตสามายาวิโนทาสาอากูจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจะวิปุโตวิปุโตสห จันทโนกามาเสโทจากกินนุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะขันธโปนโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจเสโคเจวติมพิรุติมพรูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนกันทภาสหราชุพี มุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาวสานาคาเวสาราสหตจกาคัมภลสลาอาคูปยคาสหยัญญติภิ ยามุนาทัตลัทธาจะอาคุตาคายสัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนะคาราเชสห สหสาหารันติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสันนามังอภายตถานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมามะกาสิพุทโธสนะหาหิวจาหิอุปัทวหายันตานาคาสุปันนาสรนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาวเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุนทิสหสจันจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันนายเหตวาปริงเสนังภาลาลาโหมัทธมุปปะขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหัส เมตตากรุณาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทคายทัสทากายาสัพเพนันตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสามาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจะธามาคูปุรกิตา สุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันตวลหาคาวาสุนังวาสโวเสโทโสสโกปาละ ปาคาทุปุรินทโท ทัสเสเททัสทากายาสเพนันตาวันโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมคีสิกขาลิวอาริตกาจโรชาตาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชกาสุรยะรุจิกาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเตเตทัสกทากายาสเพนันตาวันนิโน อิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาคีทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนโวทุสิกาอัฏฐาคูหารโยเทวะ เยจาโลหิตาวาสิโนปะคามหาปะคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนันตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอรตาคายหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารักชามิสกายยสัสสิโนทนายังอาคาปชินโนโยทิสาอภิวสติ ทัสเสเตสัทธากายาสเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสตายามากันทกาจยสัสสิโนตัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานะลติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตา ทัสเสเตสัทธากายาสเพนันตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวานิกายาสเพนันตาวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสพิสาสหภาวสะชาติมัคคีลัง โอคากิตินนามานาสวังทักเขโมคาตาลังนาคังจันทังวะอาทิตาติตัง สุภมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมาโลติโสจะโสปคัสมิติงวนัง สหัสพมมะโลกานังมหาพมาพิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิจมากายโยยสัสสิโส ทัสเสธาอิสระอาคูปันเจกะวะสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสิเทเทเวสภามะเก มลเสนาอภิกามิปันปัสสะกันหาสาปฏิยาเอถากันหาตถาพันธาถาลาเคนะพันธามตุโว สมหันตาปริวาเรธามาโวมุจิตาโกจินาอิติตถามหาเสโนมะกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกตวาระเพลวายถาภวุสโกเมโคธนายันโตสวิชโค ตถาโสปัจจุทาวัติสังคุโตอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานันจโคมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนยเต มาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตเกอัตตปะมะกะลุงสุสุตวาพุทธสาสนังวิตาลเกหิปกาโมเนสังโลมโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนมุทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ เสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปุชาจะปูชนียนังเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวาโสจะปุเพกตะกตปุญญตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัจจัญจสิปัญจวินัยโยจะสุสิขิโต สุภาษิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุปตาปุ ปิตุปุตตะ อุปัฏฐานังปุตตะทารสะสังคโห อนาคุลาจกรรมตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตากานันจะสังคโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวนะจะนิวาโตจะสันตุทีจะกตปุญญตากาเลนะธรรมสวนัง เอต เอ ตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะ โสวาจัสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสักขจาธรรมเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสะนะคัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาเอตาทิสานิกตวานะสัพพะธัมมปราชิตา สัพพะโสทิงคชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ ยังกินจีวิทังอิทวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนยังรัตนังปณิตัง นันนงสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิลาคังมตังปณิตังยะทัชคาสักยมุนีสมาหิโตเนนะ เตนะธัมเมนะสมัติกินจีอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวานายีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมสน วิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหารัฐามุทานิพุทธิบุชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวาวิรัตตจิตตายติเกภวสมิง เตขีนะพิชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปฏิโป อิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ อัตตาหวิชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอันตัสสะ อัน ตะทันตัสสะโพสัสสะนิจังสัญญาตจาริโนเทเนวะเทโวนะคันทโพ นะมาโลสหพโมนาชิตังอปชิตังกยิลังตถาลุปัสสะชันตุโน ภาสิตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปรายมาอิติกิลายมาปิตะกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานายะคะหินามาอาการะปริวิตะเหนะมา ทิฏฐินิชาลกันติยามาภพรูปตายามาธรรมโนโนคารุยถาตุมเมหิอัตนาวชนยถะ อิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคารหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติ อัฏฐตุมเมเหปชะเหยถายถาตุมเหอัตนาวชนยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถา อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะ สังวัตันติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชาวิหาเรยถาติ อุปนิยติชีวิตมะปะมายุงชลุปานิตัสสนะสติตานาเอตังพยามรเนเปคัมมาโน ปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมะปะมายังชลุปานิตัสสนะสติตานาเอตังพยังมรเนเปคัมมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโค โยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุชาเจจสา ตังสัสสะเปสัสสะสุขายะโหนติยังชีวมโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงขจติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิปินติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา อปันนกันฐานะเมเกทุยังอาหุติกาเอตทัญญายะเมธาวีนาคันเหยะปันนกังพะหุงเวสรนังยันติภพะปตานิวนานิจะอารา มุก อารามะรุขเจตยานิมนุสสะพยาตเชตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณามุตตวังเนตังสรณามาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสรนัง สังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุกขังสุขะสมุปทัง สุขสัจจะอธิกัมมาอริยัญจะอทังคีกังทุกขูปะสะมัคคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณามุตตมังเอตังสรณามัคคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ อติตังนานะวาคะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาทัสสะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนูภโรหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนไม่งอนแงนในไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเจวกิจจามาตปะโกสัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติตัง ตังเวพเทกระโตติสันโตอจิคเตโมนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกหิกัมมะทายาโทกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอาเมหิอภินหังปัจเวหิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ ทุกขปัตตาจะนิ ทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอามิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคันชันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส หันทะมยังปฏิทานะคาถายโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินิถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทานเนนะภวันตุสุขิตาโสติกโลเตทาวิหารวัทะเล เทราจามัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลา สปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวะสังเสทชาตาสาว อัทโวปปาติกัง นิยานิกันธรรมวลังตินจเตปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุกีรังตตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุทัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต หันธรรมยังปฏิทานะคถายโยปนามเสปุญญสิทธานิกตาสายานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนหนตุสัตตันตันตปะมานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชตาเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยริกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภาวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิทานัมเมสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดเยจิมังนัปปะชานันติก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุงขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมยาทินานะปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสถาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอเวราสุขาชีวิตโนอยู่เป็นสุขเสมอเถิดเขมปะทันจับปะปนตุและจนถึงทางเกษมเสริฐ เตสสาสีจตังสุภาขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและความมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านสาธุ